แบบนี้น้องทั้งสองน่ะอยากจะเห็นรูปที่หนึ่งแล้วนะสิเพคะ
อยากจะเห็นแล้วใช่ไหมแต่พี่น่ะจะขอบอกน้องทั้งสองเอาไว้ก่อน
ใช่ไหมคะ
ก่อนที่น้องทั้งสองจะเห็นรูปที่หนึ่งของพี่ พี่จะให้น้องทั้งสองเนี่ยนะ นึกถึงพ่อแก้ว แม่แก้วเอาไว้ให้ดี ตั้งสติให้มั่น รู้หรือเปล่า
โอ้โห ขนาดนั้นได้เหรอพี่คะ
ขนาดนั้นเลยจ้ะ
ถ้าอย่างนั้นพี่มณีรีบเปลี่ยนรูปเลยพี่คะ
รออยู่ตรงนี้นะ
เพคะ
แม่นิ่ม
ฉันทอน
น้อง
ฉี
แม่มณี แม่ มณี จะลีลาจะนำรูปแก้วหน้ามา มาสวมใส
รีบเปลี่ยนรูปเลยนะเพคะ
่
และแล้ว
โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยนะเนี่ยจันทร พี่สร้อยกำลังอึ้งอยู่
หนูแก้วมณีนนทัศนาก็จะแปลงร่าง
ตื่นเต้นมากเลย
เป็นนางแก้วหน้าม้า
แต่พี่มณีบอกว่า เรา
เสียงปรบมือต้อนรับกับพระเอกผู้นำทีมงาน
ประตูโดเรมอนเหรอ
รับบทเป็นแก้วหน้าม้า กราบขอบคุณนะครับเสียงปรบมือมอบให้ กับพระเอกศรรามของเราครับพี่น้อง
แต่รูปนี้นี่เปลี่ยนนานมากเลยนะ
ผมศรรามออกมาแล้วรับบทเป็นแก้ว หน้ามา ขวัญใจคุณยายคุณย่า ให้ทุกท่านที่มา หัวเราะเวลาหนุนเล่นบทนางแก้วอุ๊ย แจ่มแจ้ว ทุกที บทบาทย้อนยุคอยู่วันนี้ถูกใจ คุณพี่คุณพ่อ แม่เล่นเป็นแก้ว แล้วมันกลมอุ้ยพวกหนุ่มๆตามกรอ
จันทรทำไมรูปนี้มันนานเหลือเกินอ๋อใช่เราต้องตั้งสติพุทโธธัมโมสังโฆก่อนขนาดนั้นเหรอพี่สร้อย เร็วๆทำตามพี่
จะเข้าไปหา เมียน้อ
โอ้โหดูทำปากสิ
ย เธอสวย ชดช้อยงามเชง
สาธุ
ขอให้เห็นกับตาหน่อยเจ้าค่ะว่าสวยกว่าแก้วหรือเปล่า
จัดมาพี่สร้อยพุทโธ พุทโธ ธัมโม ธัมโม สังโฆ สังโฆ ยุบหนอ พองหนอ
ห้องน้ำ
ยุบ พี่สร้อยแล้วพี่สร้อยรอด้วยพี่สร้อย ดูอะไรเนี่ยอาจารย์
แก้วสวยกว่าตัวเก่ง
อะไรเนี่ย
ผู้ชม
เดี๋ยว
ชอบเล่นชอบล้อ ขอบอกให้น้องรู้ไว้ ว่าแก วเมียใหญ่ เมียบ้ม
เมีย
เมียใหม่อย่ามาเหิมเกริมต้องช่วย เมียเดิมช่วยก่อ
คนนี้เหรอ
ถ้าเจอ แม่แก้วที่ไหน ต้องมากราบไหว้ นอกนก กาแฟชา หาให้ครบเมื่อยามได้พบยี่ห้อ ถ้าดื้อดึง
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวแม่จะดีด
แหม หางยาวซะด้วย
ขาหม่อมแม่ไม่ใช่หาง
จับขาค่ะพูดผิดค่ะ
เดี๋ยวตบปากฉีกเลย
ขอโทษจ้ะ
ถ้าดื้อดึงเดี๋ยวแม่ จะดีดแก้วขอ ขีดเส้นตายถ้าอ่อนน้อม เป็นสหาย ให้นอนสบายในหอ ให้ร่วมผัว พันผูกให้มีความสุข เพียงพอ
โอ้โห
โอ้โห เดี๋ยว โอ้โห
อ๋อ พันอยู่ขนตาหม่อมแม่อ๋อ
รับรางวัลจ้ะ
เดี๋ยวหม่อมแม่มานะ
โอ้โห
ค่ะ
โอ้โห
แหม
ไอ้
จัน
หนูขอบคุณเจ้าของรางวัลเขาด้วยลูกโอ้โห เรียบร้อยจัดครับ
ขอบพระคุณพี่แอนนะเจ้าค่ะ
โอ้โห
ตายแล้ว เดี๋ยว ฉันพี่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเนี่ยเป็นรูปที่หนึ่ง
พูดไม่ออกเลยใช่ไหม
แหม
เป็นไงนี่แหละ รูปที่หนึ่ง
น้องว่าแล้วพี่คะ ดูสิน้องน่ะนึกไว้อยู่แล้วว่ารูปที่หนึ่งเนี่ย งามงามสวยสวยสวยแบบกระจัดกระเจิงกระจุยกระจายไปเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โห สวยแบบว่าไม่ปรึกษาผีบ้านผีเรือนเลยเพคะ
เดี๋ยว
สวย
ที่พูดมาเนี่ยว่าหรือชม
ชอบสิเพคะ
ชมสิเพคะ
มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วป่ะ
หวานมากเลยเพคะ
มันก็แบบ ตัวแม่ตัวมัมแบบคลอดบุตรอะตัวคลอดบุตร
เออ
ตัวมันดารู้จักไหมพี่สร้อย
เออใช่ใช่เออรู้จักก็ได้
นี่คือที่สุดแล้วหม่อมแม่แก้ว รูปที่หนึ่ง
หมอแม่
เป็นเมียของ พระปิ่นทอง
น้องทั้งสองขอฝากเนื้อฝากตัวกับหมอแม่ด้วยนะเพียคะ
เป็นไรอ่ะ
นี่ สร้อยสุวรรณจันทร
เพคะ
หมอแม่จะบอกอะไรมาให้นะ เธอสองคนตอนนี้น่ะ ก็อยู่ที่หมอแม่ว่าหมอแม่น่ะจะ มองเธอเป็นมิตรหรือว่าเป็นศัตรูแต่ดูจากความสวยจากเบ้าหน้าของเธอทั้งสองแล้วเนี่ย
เบ้าหน้า
หมอแม่ลองคิดดูไม่ต้องคิดอะไรมาก คือเรายังห่างกันอีกเยอะนะ หมอแม่ก็จะ ถือว่าทำบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลรับเธอเป็น ลูกน้องหมอแม่ก็แล้วกัน
ได้เลยไหมคะหมอแม่
แต่ว่าหน้ายังต้องไปทำอีกเยอะนะ
อุ้ยเพคะ
อ๋อ เพคะ
ต้องทำจนกว่า จะเท่าหมอแม่นะ
เดี๋ยวบอกฉันไปเผาโรงพยาบาล
พูด ฟังแปลกๆนะเนี่ย
สวยเพคะ
นี่สร้อยสุวรรณจันทรหม่อมแม่จะสอนอะไรอย่างหนึ่งตอนนี้เราได้เจอกันแล้วเรียกว่าหม่อมแม่แก้วนะ
หมอแม่แก้วเพคะ
และที่สำคัญเลยมันจะมีอะไรมากกว่านี้และต้องกล่าวต้อนรับอะไรที่เรียบร้อยเนี่ยพอจะทำได้ไหม
น้องทั้งสองทำไม่เป็นหรอกเพคะไม่เคยทำเลย
ไม่เคยทำเลย
เพคะ
อย่างว่าสี่สร้อยสุวรรณจันทรเธอสองคนเป็นราชธิดาใช่ไหมไม่เคยรับใช้ต้อนรับใครมาก่อนแต่ว่าไม่เป็นไรเลยณตอนนี้น่ะเธอมาที่นี่ใช่ไหมเป็นเครื่องราชบรรณาการเป็นตัวประกันเธอจะต้องเรียนรู้เดี๋ยวหม่อมแม่จะสอนให้ คือมันเป็นพื้นฐานของผู้หญิงไทยอย่างเราๆอยู่แล้วนะเดี๋ยวหม่อมแม่สอนให้นะ
เพคะ
You know you understand okay yeah อ๋อ โอเค
เอ้ย
นี่ก็ไม่รู้หรอภาษาปากีสอ่ะ
ก็แม่พูดอะไรเหรอเพคะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวหมอแม่สอนให้ยืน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  ไหนๆก็มาเป็นลูกสาวของหม่อมแม่แล้วเนี่ยเราจะต้องพร้อมทุกอย่างอ่ะสมมุติว่าหม่อมแม่เรียกสร้อยสุวรรณจันทรนะอ่ะ สร้อยสุวรรณจันทร
เพคะ
อุ้ยอุ้ย ไม่ต้องเพคะ
อ่ะ
นะเอาอันนี้ เจ้าค่ะ นะ
เจ้าค่ะก็ได้เจ้าค่ะ
เอาเจ้าค่ะนะ
เจ้าค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
ค่ะ
สร้อยสุวรรณจันทร
เจ้าค่ะ
ประทับใจ
เจ้าค่ะ ได้แล้วเวลาเรียกเจ้าค่ะนะ
คานเข้ามาสิ
อ๋อ
อ๋อ
ต้องคลานนี่เหรอเจ้าค่ะหมอแม่
บอกใช่พอหม่อมแม่เรียกปุ๊บเนี่ยเราต้องรีบคานเข้ามาหาหม่อมแม่เลย
อ๋อได้เจ้าค่ะได้
แสดงว่าหม่อมแม่ต้องมีอะไรใช้แล้วนะ
อ๋อเจ้าค่ะหมอ
ไปคะ
เอามาเอามามาสร้อยสุวรรณจันทร
แม่ เจ้าค่ะ
ดีมาก
ได้เลยเจ้าค่ะหมอแม่
เมื่อนอนสอนง่าย
น้องทั้งสองจะคลานไปหาหมอแม่นะเจ้าค่ะ
กำลังไปแล้วเจ้าค่ะ
ใช่เลยเจ้าค่ะหมอแม่
รออีกนิดนะเจ้าค่ะ
เร็วๆสิจัน
ไม่นานมากหรอกเจ้าค่ะ กำลังไปแล้วเจ้าค่ะ
ถึงเมื่อไหร่ปลุกหม่อมแม่ด้วย
เออ หม่อมแม่ ไม่นานขนาดนั้นหรอกเจ้าค่ะ
โอ๊ย
โอ้โห
ไม่ไหวเหมือนเวลาตามผัวเลย
น้องยังโสดอยู่ไม่มีผัวเจ้าค่ะ
อ่ะดูหม่อมแม่ทำให้มันคล่องแคล่วนะเป็นลูกสาวหม่อมแม่เนี่ยดูหม่อมแม่เดี๋ยวหม่อมแม่ทำให้ดู
ทำไงเจ้าคะ
ดูนะ สร้อยสุวรรณจันทรเจ้าขา แล้วก็คลานดุกดิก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 เข้ามาเนี่ย
โอ้โห
ทำได้ไหม ได้ใช่ไหม
ได้สิเจ้าค่ะ
ดุกดิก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 ให้มันแบบคล่องๆเลย
อ๋อเจ้าค่ะ
ง่ายมากเลยเจ้าค่ะ
ได้ใช่ไหม
ได้เจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
แต่หม่อมแม่ลุกไม่ได้
อ้าว
อ้าว
ช่วยหม่อมแม่ด้วย
ทำไมเจ้าคะ
โถหมอ
มัน
โอ้โห
แม่
ลงล็อกพอดีอ่ะ
อืม
เนี่ยแหละพอมีผัวแล้วมันก็จะไม่เมื่อยปวดขาปวดเข่า
อ๋อ จะดีนะน้องยังไม่เคยมีผัวเจ้าค่ะ
เอาเถอะแม่คุณ ฉันจะเชื่อเธอก็ได้
เรียกเลยเจ้าค่ะหม่อมแม่
สร้อยสุวรรณจันทร
เจ้าขาแล้วก็พานดุกดิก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 เจ้าค่ะ
ไม่ปวดเข่าใช่ไหมจ๊ะ
ไม่ปวดเจ้าค่ะ
แสดงว่ายังไม่มีผัว
ค่ะ
อ่ะพอแค่นี้ยังไม่พอนะถามด้วยว่าหม่อมแม่แบบต้อนรับขับสู้หม่อมแม่จะกินอะไรไหมเจ้าค่ะนี่ไหมได้ไหม
เออ ต้องถามยังไงเจ้าค่ะถามไม่เป็นไม่เคยทำเลยเจ้าค่ะ
สร้อยสุวรรณจันทรคนเรามันก็ต้องคิดบ้างสิเคยคิดไหมคิดอ่ะ
คิดยังไงอะเจ้าคะ
คิดสิคิดสิคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่
โอ้โห
อาราบิก้า ได้ไหม
หมอแม่อะ เลิศไงมันเลิศเกินค่ะหมอแม่
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
เอาแบบนี้เลยง่ายๆแบบหญิงไทยเลย
เจ้าค่ะ
อ่ะน้ำร้อนไหมเจ้าคะ น้ำชาไหมเจ้าคะ กาแฟไหมเจ้าคะโกโก้โอวัลตินเราไหมเจ้าคะ
หม่อมแม่อันนี้ท่าอะไรเจ้าคะ
Y2K
โอ้โห
อ๋อ
Y2K
Y2K แบบหญิงไทย
อ๋อเจ้าค่ะ
ค่ะ
ทำได้ไหมเอาให้เหมือนหม่อมแม่เลยนะ
ได้เลย
ได้เจ้าค่ะ
เอาให้กรรมการอึ้งให้คนดูอึ้ง
เจ้าค่ะ
น้ำ
น้ำร้อนไหมเจ้าคะ
ดีมาก
น้ำชาไหมเจ้าคะ
เฮ้ย
กาแฟไหมเจ้าคะโกโก้โอวัลตินน้ำไหมเจ้าคะ
โอ้โห ประทับมาก
ได้ไหมเจ้าคะ
ลูกสาวแม่
เจ้าค่ะหมอแม่
เอาแบบนี้เลยนะจำไว้เลยนะจำไว้เลยเอาแบบนี้
ได้เลยเจ้าค่ะหมอแม่เจ้าค่ะ
นี่และฟังไว้เลยนะจำไว้เลยสร้อยสุวรรณจันทรถ้ายิ่งอยู่ต่อหน้าพระปิ่นทองเนี่ยต้องยิ่งพี่นอบพี่เทาให้มากเลยเข้าใจไหม
ได้เลยเจ้าค่ะหมอแม่
เจ้าค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่หมอแม่จะบอก
เจ้าค่ะ
หมอแม่เนี่ยคิดไปคิดมาแล้ว ตัดสินใจแล้วว่าหม่อมแม่เนี่ยจะพาสร้อยสุวรรณจันทรเนี่ย ไปถวายให้กับ พระปิ่นทอง
ไปถวายพระปิ่นทอง
แหมพี่สร้อย
อยากให้
ทำไมเนาะ
พี่สร้อยชอบของท่านใช่ไหม
แล้วก็ไม่อยากให้ผัวมีเมียเพิ่มหรอก
ไม่ใช่ไม่ได้ชอบหรอก
เพราะเรามัน
ก็เขายกให้อ่ะ
สวยที่สุดแล้วอะ
พี่สร้อยแหละชอบ
ไม่รับมันจะน่าเกลียดนะ
ย่า
แหมจันไม่อยากจะโอ๊ย
แล้วเนี่ยตบอาชีพเลย กระมิดกระเมียนอะไรกันหญิง
ไม่มีอะไรเจ้าค่ะหม่อมแม่น้องไม่อยากเป็นเมียพระปิ่นทองแต่ว่าหม่อมแม่ ต้องให้น้องไปเป็นน้องก็ต้องจำใจนะเจ้าค่ะ
เหรอ
เจ้าค่ะ
ทำใจเนาะยิ้มปากแบะเชียว
เจ้าค่ะ
ปากมันแบะอยู่แล้วเจ้าค่ะ
อ่ะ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 เอาเถอะฟังไว้ก็แล้วกันเดี๋ยวหม่อมแม่เนี่ยจะพาเธอสองคนไปถวายกับพระปิ่นทองและหลังจากนั้นนะหม่อมแม่จะไปรอเธอทั้งสองคนที่เมืองมิถิลา
เจ้าค่ะ
ได้เลยเจ้าค่ะ
เพราะหม่อมแม่เชื่อว่าพระปิ่นทองต้องพาเธอไปที่เมืองมิถิลาแน่นอนหลังจากนั้นเจอกันต้องมีอะไรให้ทำเยอะแยะเลยต้องชวนกัน
ได้สิเจ้าค่ะ
ได้เลยเจ้าค่ะหม่อมแม่
ไปรอ เดี๋ยวหม่อมแม่ตามไปนะจ๊ะ
ถ้าอย่างนั้นน้องล่วงหน้าไปก่อนนะเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
เอาเลย เดี๋ยวหม่อมแม่ตามไป เมื่อเป็นทีของอีแก้วต้องลอกกันแล้วให้ลั่น คอยคิดฆ่าบีบคั้น แกล้งกีดกันก้าวกาย องค์หม่อมพ่อ หม่อมผัว แกล้งพังผัวเพ้อพำเขาแกล้งใช้ ให้ช้ำเขาสั่งให้ทำลูกชาย มีหลวงตาช่วยเชียร์ถึงได้เป็นเมีย ปิ่นทอง มีลูกชายเกิดในท้องสายเลือดปิ่นทองทำได้ ถวายลูกเล่นหลอกล่อ ให้ปู่ ให้พ่อมันอาย
เอาแล้วครับ
เจอกันนะเจ้าค่ะ
ดูสิว่า